เบาเบา อุ้ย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 ลูกไม่เอามิ่งไม่เอาเดี๋ยวปล่อยลูก มิ่ง โอ้ สวัสดีครับโอ้ยดูครับดู ป่าน้อยมิ่งมงคล Channel ครับ ดู ถึงเวลากันแล้วครับ คุณพ่อมาทั้งสองคนแล้ว เฮ้ยจะปล่อยอะไรเนาะ อะไรยังเอาวะครับพ่อ ดู เอาเลยลูกพี่ เต็มที่เลยครับผม ดู เฮ้ย เอา โอ้ยดู ปล่อยผมซะ อะไรอยากเล่นเลยนะพ่อครับ พ่อครับอะไรเล่นเลยนะครับผม ดูเอาลูกพี่เอาเลยเอาตามสบายลูกเฮ้ยเป่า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  เป่าเป่า อุ้ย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 ลูกไม่เอามิ่งไม่เอาเดี๋ยวปล่อยลูก มิ่ง โอ้มิ่งนี่ จะยอมคนเลยวะ ยอมสั่งเลยวะ โอ้ยเนาะ วัยรุ่นพ่อ เฮ้ยเร็วพ่อเร็วเร็วเร็ว โอ้ยดูสองครั้งแล้วเสีย มาไม่อุ้ย เฮ้ยดู ปล่อยผมซา อะไรอยากออกแล้วครับผม พ่อครับ พ่อครับ ปล่อยหลานนะครับแม่ไม่เย็นครับ ไม่เย็น
เดี๋ยวก่อน
เอาไปเย็นเย็น ผ้ามันกิ่งไหม
ยังไม่ถึงเวลา
เดี๋ยว ให้เสียเปาผ้ากิ่งเลย
เข้าใจไหม ถือขู่ อาจุ๊บแก้วก่อน
จุบ
อาจุ๊บแก้วก่อนจะเปิดให้
นั่งลงวะ โอ้ยโอ้ยท่านอาบน้ำเหม็นเหม็นครับจุบตักครับเฮ้ยท่านอาบน้ำเลย เฮ้ยเนาะ มึงเห็น ไอ้ครับ คุณทำอย่างนี้มันเป็นกระตุ้นเขามาออกจากข้อกันเนี่ยเร็วๆ
ความคนแห้งผมอยากออกมากเลย
สุดยอดได้ยังวะ
นี่
โอ้
มีความสุขได้หล่อสั่งหน่อย
เมืองยางหุ่น ยามไหมเนี่ยนี่คือคำว่ายามครับ
เคยตัวเคยได้ออก
อ๋อเวลานี้นะครับ เอ้ยเอ้ยไปไหนล่ะ
หยุดเลย
มาแล้วมาแล้วไปอุ้ยดีใจเหมือนตึงว่าแต่จิตไปอะไรเพราะอ้วนนี่เนาะ
เสียงก่อน เสียง ดัง
เดี๋ยวขึ้นบอกไอ้รอรถไปข้างในมึง
โอ้ยมวนดิ
ไปแล้วไปแล้ว
เอ๊ะ
เป่าเพิ่งไปกิ่งในเป่า
ของเล่นชิ้นใหม่
กิ่งอันนี้มัน
จัดเลย
กิ่งเลยว่ากิ่งแล้วให้แลน้ำไหม
ของเล่นชิ้นใหม่เนาะ
เออบ่สนใจคนอยากออกข้อยังว่าเบิ่งอ่ะ ปล่อยหลาซะพ่อเปา พ่อเปาครับปล่อยหลาซะโอ้ยดู โอ้ย
นี่เราจะมาทำเป็นที่นั่งเลยดูแล้ว
ใส่
เอาไอ้เสียกใส่เหรอที่เป็นหมองนั่ง
นี่นะ
แมน เรื่อง ช้างอ้วน บ่สนใจเลยไม่แนวรอตา
แน่ แน่เอาติดขาแล้วลูกเพี้ยกูด้านไงหลังทวนพี่อยู่กูอย่างนี้ เอ้ย เอ้ย เอ้ยโตหลบ มาเลยทั่ว
เอาพี่เอาพี่เอาพี่
โอ้ย เอา เอ้ย
ไงหลังบอก
โอ้ยนักกี่โก
เอ้ย อึดอึด
นักกี่โกลุกบ่ขึ้น นักดากลุกบ่ขึ้น
โอ้ยเนาะ เอาปั๊บ
ทำตาสิหรอมั้ง
สงสัยสิแม่นว่ะ
ทำตา เดี๋ยวไปหา
ฮะ
เอาขวดไม่กิน
กินได้หรือบ่
กินแล้วกินแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุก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 เอา มิ่งมิ่ง เอา มาลุกขึ้นเร็ว โอ้ยหาแนวเล่นเขา เอ้ย มาออกไปข้างนอกก็ได้ครับอะไรไม่แนวเล่นแล้วพ่อ เฮ้ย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 โอ้ยเนาะ เจ้านี่คักนี่เนาะ ติดคอเด้อลูกติดคอเด้อ มิ่ง มันอยู่ที่คอเจ้ามันแม่ เบิ่งเบิ่ง
นี่กินกล้วย
เอาลองดูลองดูกิ้งกิ้งกิ้ง เอากิ้งกิ้งกิ้งลบเลยลูก กิ้งกิ้งแม่คือเมื่อกี้ล่ะเลยมันเลยตั้มแม่
เอาผมนะ
เออเอาหนึ่ง
ทุบหัวเด้อ เอา
โอ้หลบหลบหลบ
โอ้ย
เอาลองดูสิทำได้ไหม
บ่ได้แล้วนอนทำไปที่นี่
เอาเราพ่อปาจะสอนกิ้งลุกไปลุกไป
มา มาโอ้ลูกได้ปะเนาะ
ไปดูดิ
โอ้ยลูกใหญ่เลย
เอา เอา เอ้ย เรา
เดี๋ยวว่าท่านเลย
อย่าฟ้าวนั่นหวงของอ่ะนั่นนั่น หวงของอ่ะนั่น
ไม่มีลูกบอลเหรียญไม่มีลูกบอลเหรียญ เดี๋ยวลูกบอลมาเดี๋ยวลูกบอลจะมาแล้ว ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แหละ
นั่นหวงของอ่ะนั่น เอาของอะไรมาเลย โอ้ ดูขาไว้ก็มือไม่ยอมให้เลยอ่ะ ขาข้างหนึ่งหนีไปเลยอ่ะ เอา
โอ้
โอ้
โอ้จับไปอย่างเดียววะ กิ่งพอดีเลย เอาไหมบ่ มา มา ว่าซุปเลยวะ โอ้ โอ้แม่นยัง
อยากเรียนอ่ะ ช่วงนี้ช่วงเวลาเขาเนาะอันนี้ช่วงเวลาของเขานะครับ พ่อทั้งสองคนมาก็จะปล่อยเขาช่วงนี้แหละสลับกันมาเอา
โอ้น้ำที่เหลือเนี่ย
มันก็เป็นอย่างนั้นแหละเราเปิดไว้อะช่างมันมันดีกว่า ขี้ตมให้เขาดูว่าน้ำมันเป็นอย่างนี้นะมันเปื้อนเพราะโอ้ยลูกพี่ เอาลุกขึ้น ลุก ลุกไหม เฮ้ยอะไรกันนั่งมวนพ่อ แล้วไม่อยากออกคอกใช่ไหมนี่ ขาหลังจะไกลหลังเลยมะ เอา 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 คือถึงบนเจ้าเนาะลงเปลี่ยนทิศแล้วครับตัวนี้ พ่อครับอาลามนผู้เดียวกันเลยครับ ดู เอา ล้มติดคอติดคอ เอา เสร็จนี่เสร็จงานนี่เอา เสร็จงานนี่เสร็จ เอ้ย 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 มาที่จะปล่อยละเอ้ยเอ้ยเอ้ย วิ่ง ขออนุญาตหัวเราะนะครับ เฮ้ยล้ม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  อย่างหงายระวังหงายหลังเด้อลูกพี่ นี่เนาะ นี่ นี่ ขา เอา มันจะทับขาเจ้านะ นั่งให้ดี ติดขาแล้วครับงานนี้ เอาล้อติดขาแล้วเอา
ชีวิตติดเพราะ
เฮ้ยเปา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 วิ่งสิเปา รู้ว่าขึ้น คือนักด่าคือว่านี่ โอ้ยท่านี้ โอ้ยหงายหลัง หงายหลังซะเนาะโอ้ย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  มาแล้วตัว เฮ้ย เอาลูกพี่อึดอึดพ่ออย่างกันเนาะหัวลอยอย่างกระดอกกระเดียนะฮะ อะไรมันเป็นตัวตลกได้นี่ เอา เออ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 อู้อู้อู้ อู้ หืมหืมหืมเฮ้ยฮึด ฮึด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  ไอ้ยะ เหนื่อยยังครับเดี๋ยวท่านได้พ่อ เดี๋ยวเวลาก็จะได้อาบน้ำแล้วครับผม โอ้ เอ้ย พ่อเปาก็จะแต่งรอให้ละเลยไปหานัดสาวไว้ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ มิ่งมงคล Channel ครับผม ครับผม ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ครับ ที่ทำให้ ผู้คนรู้จักมิ่งนะครับ พ่อเลยไม่วอนครับ ผู้อยู่เบื้องหลังยอด sub ไม่หางดี ทุก sub ครับ ขอบคุณที่ขาดไม่ได้ก็คือ แฟนคลับนะครับ ทุกท่าน ทั้งทางในประเทศและต่างประเทศนะครับ ที่มีความรักความเอ็นดูต่อน้องมิ่งนะครับ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้มิ่งเยอะนะครับผม สวัสดีครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ